ในนามของ คณาจารย์ บุคลากรเจ้าหน้าที่ นักศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงขอต้อนรับ บัณฑิต ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่สำเร็จการศึกษาในปี การศึกษา 2563 และก็ปีการศึกษา 2564 ทุกท่านนะครับที่ เข้ารับประทานปริญญาบัตร ในวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้นะครับเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจสำหรับบัณฑิตทุกท่าน มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเองมีความภูมิใจในบัณฑิตทุกท่านนะครับ ที่ได้สำเร็จการศึกษาและก็ออกไปทำ ภารกิจสำคัญนะฮะในการพัฒนาประเทศชาตินะครับ และก็อีกประการหนึ่งที่ อยากจะฝากบัณฑิตทุกท่านนะครับก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงของเราเองเนี่ย ในปี 2567 จะมีอายุครบ 70 ปีนะครับดังนั้นทุกท่านที่มารับประทานปริญญาบัตรในปีนี้ก็ถือว่า เป็นบุคคลสำคัญ ในการที่สร้างความเจริญเติบโตให้กับมหาวิทยาลัยนะฮะจนถึง ครบรอบ 70 ปีนะฮะก็ขอให้ทุกคนได้ทำภารกิจ สำคัญนะฮะเพื่อครอบครัว เพื่อประเทศชาติเพื่อท้องถิ่นนะฮะและก็ ให้ระลึกนึกถึงว่าสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบัน ที่ได้ ทำให้พวกเราได้มีวันนี้นะครับโอกาสข้างหน้านะฮะถ้า มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะ กลับมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเพื่อมาสร้างสรรค์ทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับสถาบันแห่งนี้นะฮะก็ทางมหาวิทยาลัยก็ยินดีนะครับ และก็ถือว่า ในวันที่ 20 สิงหาคม 2566 ที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันสำคัญของบัณฑิตและเป็นวันสำคัญของครอบครัวของบัณฑิตทุกคนก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ